โอ้โห ครับผม ไปนะฮะ พรุ่งนี้เช้าล้อหมุน 6 โมงครับ ครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันนะครับ ทยอยนำน้ำดื่มขึ้นนะครับ บนรถ 10 ล้อ ช่วยกันครับ อันนี้จำนวนน้ำดื่มนะครับ ทะลุ 3,000 ขึ้นมาแล้ว ถ้าถึงทุ่มก็น่าจะถึง 4,000 หรือ 4,000 นี่น่าจะเต็มนะฮะ น่าจะบ่ปอใส่
แค่เสียงแห้งกว่านี้
เอาละครับ เอาละครับผม ต่อไปนะครับ หลังจากเอาน้ำเข้าฮองสองชั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวสารและอาหารแมว ต่อไปเป็นถุงยังชีพครับ ดูว่าถุงยังชีพนะครับ เบาๆ หน่อยนะครับ มันจะแตกเนอะ ของข้างในนี่มันมีนม มีเหลี่ยมนะครับ มันเป็นเหลี่ยมเนอะ เบาหน่อย เอาวาง ครับผม โดนยับครับ ขึ้นไปด้วย เราต้องการแค่ไหนครับ
อยากได้คำสอง มาเดียวยิ้ม มาเดียวครับ ยิ้มรอหน่อย
ต้องพอหน้าต้องเปิ้ลนะ เขาจะไปปล่อยนี่ไป ตัวบัก เราจะได้พอแล้วยกเรา เอ้ยหาย
สวัสดีครับ
แต่นี่ก็มันได้ โอ้ยไม่ต้องแบบ
เดี๋ยวเบาหน่อยเบาหน่อย
กรรมการ
อันนี้เอาแบบรายวันเอาแบบรายวัน เอาแบบรายวัน
ครับถือว่างานง่ายๆเนาะสบายครับเพื่อพี่น้องชาวเจียงไฮ้ครับ
ที่ผมอู้เลย
ตอนนี้มีไม่อัดเหรอ
นี่เป็นเล็กครับ
มันได้ทำ
อ๋อไม่ได้ไปครับ
ไปไปถึงรถแล้วนะ ไปรถ
มาเลย
ไปเลยไปเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว โอ้เห็นอย่างเลยทำเลยขึ้นไปเลยไปเอาเลยสามสอง คนเลย เอาไป แรกก็ตัวแข็งจบแล้วแรกเร็ว ไหนก็เห็นสาม
ครับผมตอนนี้นะครับ ก็ขนนะครับช่วยกันขนเข้าขนของข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะครับ ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม้แต่กระทั่ง เสื้อผ้านะครับ รถทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ใช้ในการเดินทางนะครับ มีอยู่4คันนะครับ ก็จะมีรถ10 ล้อ1คันแล้วก็มีรถ6 ล้อ ช่วงยาว3คัน ครับเข้าของก็เต็มหมดเลยนะครับตอนพรุ่งนี้นะครับที่เราเป้าหมายของเรานะครับ ด้านหลังนะครับ เป้าหมายของเราก็คือไป อำเภอแม่สายก่อนไปมอบข้าวของเพื่อกับ ผู้ประสบภัยหรือว่าชาวเมืองชาวบ้านนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเข้าไปในอำเภอเมืองครับ ครับผมเนี่ยฮะ 1 ชั่วโมงนะครับลงมาแล้ว
โอ้โห